วันนี้ลุงพล
บอก
วันนี้
เป้าว่ามันเป้าทัก
มางานบุญกฐินบ้านน้องลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับผม
ไล่คลิปอยู่เนาะ
มากันทุกคนทุกตำแหน่ง
มาแล้วครับ
โอ้ลูกสาวมาแล
อ้รุณ
ว
ฮัลโหล
สวัสดิ์ยามเช้า
ลูกสาวมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องครับผมมาเจอทีมงานเก่าเขาครับ
ขนาดบ่ได้นอนเราก็ยังลาเด้อ
เอาว่าแม่นปะ
ยังบ่ได้นอนนะครับนี่
มาจ้า
ยังบ่ทันได้นอนครับนี่
แบ่งกันเดี๋ยว
โอ้
เออ
ยังบ่ทันได้นอนเด้อพี่น้องเด้อลูกสาวก็ได้
เออ
เตยล่าจนฮอดเช้า ป้าแจ้งจางปัง
<laughs>
ไอ้ลงดังเลย เปลี่ยนมันใหญ่โพด ไหลลงดัง
เอาหา
เออลูกสาวห้องนานเลย พูดละสิไปอาบอยู่สมุทรปราการละพี่น้องเอ้ย มือกับมีงานต่อ
ไม่ว่า
อาบแม่น้ำเจ้าพระยามือ
ไม่จริง
เอ้ยสิวสาวขึ้นแล้วบ่นี่
ไม่ได้นอนแล้ว
ไม่ได้
ลูกสาวกัน
สิวสิวแตกสาวสิวแตกสาว
อาบน้ำระบอกบอกกันใช่
โอ้ยอาบยังแล้วเขาจะอาบคนเดียว
สักแห่ง
คอยที่เดียวกัน
แต่ว่าหน้าเป๊ะนะจ๊ะ
นี่อุ้ยกระแสเข้ามาคุณ
มึงมีเสีย
คนมีกระแสมาแล้วคนมีกระแสเป็นยังไงครับพี่น้อง
กระเสีย งานบ้านฮักกับน้องอุ๋งอิงวันนี้เตรียมตัวใส่ชุด
สวัสดีสวัสดีครับผม
ผ้าบนกฐินครับแห่ตรง
มือละคลิปมือละคลิปแต่ว่ายังไม่ทันได้ลงคลิปจักเถื่อ
มึงได้คลิป มึงได้คลิปวะเนี่ย
เพิ่งเริ่มคลิปแรก
โอ้ย
ทีนี้เขาไปเป็นลูกบุญยอด
เอาวันนี้วันนี้พี่น้องกับแบกมาข้าวคนละเครือคนละเครือได้ครับ
พี่บอลสวัสดีครับ
แบกข้าวแบกกล้วยได้ปะเนี่ย
แบกโคตรผู้ใดว่าผู้นั้นแบก
เออ
เจ้าแบกโคตร
ผมจะล่า
ดี
ผมจะล่าจวน
หลายคัน
ผมจะล่าจวน
จราจรวะ
ผมจะล่าจวน
ได้ล่ะ
แมนมาถ่ายรูป
ใส่เปี้ยโหลดนี่ ก็กลับไปทางใดบ่นี่
เดี๋ยวพรมาถ่ายรูป เดี๋ยวพรมาถ่ายรูป
มาถ่ายรูป โอ้โหตีไปเต็มลูกตา
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็แชร์ด้วยครับผม